นี่คือปลาและสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่คุณจะไม่เชื่อว่าพวกมันมีอยู่จริงๆ ตั้งแต่ปลาคุณพ่อนักอมไข่ ไปจนถึงแมงกะพรุนที่ดูราวกับผีใต้ทะเล จะแปลกและน่าทึ่งขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน ปลาหัวใส นี่คือปลาหัวใส หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าปลาบาเรลอายเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลที่ความลึกประมาณ สี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย เมตรขึ้นไป โดยตัวโตเต็มวัยนั้นจะมีความยาวเพียง หก นิ้ว แต่ความโดดเด่นของมันก็คือส่วนหัวที่ใสจนมองเห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจนเลย มันมีดวงตาขนาดใหญ่อยู่ภายในหัวที่สามารถมองขึ้นไปด้านบน ใช้สำหรับมองเหยื่อที่อยู่ด้านบนของมัน และสามารถมองไปข้างหน้าได้เช่นกัน มันมีรูจมูกรับกลิ่นสองจุดอยู่ที่เหนือปาก ซึ่งมองครั้งแรกก็อาจจะทำให้เข้าใจผิด คิดว่านั่นคือดวงตาของมัน แต่จากรูปพรรณสันฐานของน้องแล้ว ถ้าเห็นตอนดำน้ำมืดๆ ใครเห็นก็ต้องสะดุ้งบ้างเหมือนกัน และไม่รู้ว่าถ้ากินปลาชนิดนี้เข้าไป เราจะฉลาดขึ้นมาบ้างไหม เพราะมันคือปลาหัวใส ปลาแฟรงทูธ ปลาแฟรงทูธหรือให้แปลไทยง่ายๆ ก็คือปลาฟันเขี้ยว ซึ่งพอได้เห็นภาพของมัน คุณก็คงจะเดาได้เลยว่าทำไมปลาตัวนี้ถึงได้ชื่อนี้มา หน้าตาของมันนั้นดูเหมือนออกมาจากหนังสยองขวัญ และยังมาพร้อมกับเขี้ยวที่ดูน่ากลัวอีก แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีหน้าตาที่น่ากลัวขนาดไหน แต่เจ้าปลาตัวนี้ก็เป็นปลาที่ตัวเล็กมาก โดยมันมีขนาดโตเต็มที่ที่ หก นิ้วเท่านั้น อย่างน้อยก็ทำให้สบายใจได้ไปเปราะหนึ่งว่าพวกมันนั้นจะไม่สามารถฆ่าคุณได้ และเราก็ยังสบายใจไปอีกขั้น เพราะว่าพวกมันนั้นอาศัยอยู่ในทะเลที่ลึกเอามากๆเลย ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถพบพวกมันได้ที่บริเวณน้ำลึกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ฟุต แต่พวกมันนั้นก็จะขึ้นมาบนผิวน้ำในตอนเย็น อาจจะรวมตัวกันเป็นฝูง หรือมากันแค่ตัวเดียวเพื่อหาอาหารและจะกลับลงน้ำลึกในตอนเช้า ด้วยการที่มันอาศัยอยู่ในใต้ทะเลที่มีความลึกมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ฟุต อีกทั้งยังเป็นน้ำที่เย็นจัด และก็มีแรงดันสูง จึงเป็นอุปสรรคในเรื่องการหาอาหารพวกมันจึงกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้รูปร่างหน้าตาของปลาแฟงทูดจะดูเป็นปลาประหลาด แต่กลับมีจุดอ่อนอยู่ที่การมองเห็น เนื่องจากมันมีสายตาที่แย่มากๆนั่นเอง ปลาจอฟิชหัวเหลือง นี่คือปลาที่มีพฤติกรรมสุดแปลกที่อาศัยอยู่ในทะเลแคริบเบียน และก็ทางตะวันตกของแอตแลนติก พวกมันนั้นมีขนาดเพียงแค่ สิบ เซนติเมตร มีหัวสีเหลืองสุดโดดเด่น และก็จะค่อยๆไล่สีไปจนถึงหางซึ่งเป็นสีน้ำเงินฟ้า พวกมันมักจะอยู่ตามแนวปะการัง ซึ่งความลึกที่มักจะพบเห็นได้ ก็คือแนวปะการังที่มีความลึกประมาณ สามถึงสี่สิบ เมตร กินสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่มาตามกระแสน้ำเป็นอาหารโดยปลาชนิดนี้มีวิธีการสร้างรังที่ดูโดดเด่นและสะดุดตามาก ราวกับเป็นสถาปนิกเลย ตัวผู้นั้นจะใช้ปากของมันในการขุดรูในทรายให้เป็นโพรงสำหรับอยู่อาศัย อีกทั้งบริเวณปากโพรงก็ยังมีการนำหิน เปลือกหอย หรือสิ่งต่างๆ มาวางไว้รอบๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ทรายนั้นเข้าไปในหลุม ราวกับว่าเป็นการตกแต่งบ้านไปในตัว นอกจากนี้แล้วบางตัวนั้นก็ยังมีนิสัยสุดโรแมนติก ที่อาจจะสร้างรังแยกเอาไว้สำหรับตัวเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ราวกับเป็นการสร้างเรือนหอให้ตัวเมียที่ตนเองรักเลยและอีกหนึ่งพฤติกรรมสุดแปลกก็คือตัวผู้นั้นจะมีหน้าที่ดูแลไข่ของลูกๆ ด้วยการอมเอาไว้ในปากจนกว่าจะถึงเวลาฟัก ซึ่งนี่แหละทำให้มันได้ชื่อว่าเป็นปลาคุณพ่อนักอมไข่ โดยในระหว่างช่วงที่ดูแลไข่นั้น ปลาตัวผู้จะไม่สามารถกินอาหารใดๆได้เลย นั่นก็หมายความว่าพวกมันจะอ่อนแอมากในระหว่างที่อมไข่ แต่หลังจากที่ไข่ถูกฟักเรียบร้อยแล้ว ปลาคุณพ่อนี้ก็จะได้กินอาหารอย่างเต็มที่ และก็ได้พักฟื้นร่างกายนั่นเอง ปลาที่มีฟันเหมือนมนุษย์ พวกมันนั้นมีชื่อเรียกว่าปลาชิปเฮด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทางฝั่งแอตแลนติกที่มีอวัยวะคล้ายกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะดูเหมือนกับรูปตัดต่อ แต่ปลาที่มีฟันเหมือนมนุษย์ชนิดนี้มีตัวตนอยู่จริงๆ ซึ่งข่าวดีก็คือมีเพียงแค่ฟันเท่านั้นที่เหมือนกับมนุษย์ ส่วนอื่นของมันนั้นก็ดูเหมือนกับปลาปกติ ปลาชีพเฮดเป็นสายพันธุ์ปลาที่กินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ซึ่งเหมาะกับฟันทู่ๆของพวกมันเป็นอย่างดี โดยฟันของพวกมันนั้นจะพัฒนาไปเรื่อยๆตลอดชีวิต โดยขึ้นอยู่กับวิธีที่พวกมันใช้ฟันของพวกมันนั่นเอง โชคยังดีที่แม้ว่าพวกมันจะมีฟันที่ดูน่ากลัว แต่พวกมันมักจะไม่ทำร้ายมนุษย์ กลับกัน พวกมันถือว่าเป็นปลาที่อร่อยเอามากๆ จึงทำให้มีชาวประมงไล่ล่าพวกมันอยู่เสมอนั่นเอง ฉลามก็อบลิน นี่คือปลาฉลามสายพันธุ์น้ำลึกที่อาศัยอยู่ในระดับความลึกตั้งแต่ สองพัน ถึง สามพัน ฟุตใต้ทะเล หรือประมาณ หกร้อยสิบ ถึง เก้าร้อยสิบสี่ เมตร นับว่าเป็นสายพันธุ์ฉลามที่อาศัยในระดับความลึกที่มากที่สุดก็ว่าได้ ฉลามตัวนี้จะมีอวัยวะพิเศษที่เรียกกันว่า Ampullae of Lorenzini ซึ่งจะสามารถใช้จับคลื่นกระแสไฟฟ้าของสัตว์ตัวอื่นๆที่อยู่รอบตัวมันซึ่งลักษณะหัวที่ยื่นยาวของฉลามกอบลินนั้น นักชีววิทยาทางทะเลมีความเห็นว่าน่าจะเพื่อขยายขอบเขตการรับสัญญาณไฟฟ้า ทำให้มันสามารถล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้นในระดับความลึกที่แสงสว่างนั้นส่องเข้าไปไม่ถึง ขากรรไกรของมันนั้นสามารถยื่นออกมาจากปากได้ถึง สาม นิ้ว และงับเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเจ้าขากรรไกรของมันนี่แหละที่ทำให้มันดูเหมือนออกมาจากหนังสยองขวัญ และบางคนถึงกับบอกว่ามันเป็นฟอสซิลที่มีชีวิต และคอยหลอกหลอนอยู่ในทะเลน้ำลึกนั่นเอง ปลาอกดูด นี่คือปลาอกดูด หรือเรียกอีกอย่างว่า lumpfish หรือ lumpsucker พวกมันนั้นจะมีแผ่นดูดอยู่ที่ตรงกลางหน้าอก ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถเกาะอยู่บนพื้นผิวได้ มันมักจะกินปรสิตและเหาเป็นอาหาร ทำให้ชาวประมงนั้นชื่นชอบมันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงปลาแซลมอน นอกจากหน้าตาที่น่ารักแล้ว ไข่ของมันก็ยังเป็นอาหารอันโอชะ เจ้าปลาสุดแปลกนี้ชอบน้ำที่เย็นๆ ทำให้มักจะพบมันที่มหาสมุทรแอตแลนติกทางเหนือนั่นเอง ปลาตกเบ็ด ปลาตกเบ็ดหรือปลา angler น่าจะเป็นปลาที่แปลกประหลาดที่สุดแล้ว เนื่องจากรูปร่างหน้าตาของมันที่ดูเหมือนออกมาจากหนัง Guardian of the Galaxy ยังไงอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเจ้าปลาตัวนี้มันมีอยู่จริงๆ เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้อาศัยอยู่ที่ใต้น้ำลึกที่ไร้ซึ่งแสงสว่าง ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกมันมีอวัยวะเรืองแสงพิเศษที่ยื่นออกมาจากหน้า โดยพวกมันจะใช้อวัยวะเรืองแสงนี้ในการล่อเหยื่อให้เข้ามาหา เหมือนกับแมลงที่บินเข้าหากองไฟเลย ปลาตกเบ็ดเพศผู้ในทะเลลึกนั้นมีขนาดที่เล็กกว่าตัวเมีย และก็จะไม่มีอวัยวะเรืองแสงนี้ สิ่งที่พวกมันสนใจมีเพียงแค่การหาคู่ ไม่ใช่การล่าเหยื่อ แต่สำหรับปลาตกเบ็ดบางชนิดนั้น ถ้าหากตัวผู้หาตัวเมียไม่เจอ พวกมันก็จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตัวเมียแทน และก็เริ่มขยายขนาดร่างกายให้ใหญ่โตมหึมา ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสิ่งเดียวที่แย่ยิ่งกว่าการเกิดเป็นปลาตกเบ็ด ก็คือการเกิดมาเป็นปลาตกเบ็ดตัวผู้นั่นเอง ถึงแม้ว่าปลาสายพันธุ์นี้จะมีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่ว่าพวกมันก็เป็นนักล่าที่น่าเกรงขามด้วยเช่นกัน ปลา stargazer จะซุ่มโจมตีเหยื่อของพวกมันโดยการฝังตัวเองลงไปในดิน ซึ่งจะโผล่ออกมาแค่ส่วนของดวงตาและปาก จากนั้นพวกมันก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากดวงตา เพื่อที่จะทำให้เหยื่อนั้นมึนงง ซึ่งคล้ายกับปลาไหลไฟฟ้า แต่พวกมันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้เพียง ห้าสิบ โวลต์ ซึ่งปลาไหลไฟฟ้านั้นสามารถปล่อยออกมาได้ถึง หกร้อย โวลต์เลย แต่เท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว หลังจากที่เหยื่อของมันมึนงง พวกมันก็จะไม่สามารถหนีได้ และก็กลายเป็นมื้ออาหารของปลา stargazer ไป ซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะใช้กับเหยื่อแล้ว มันยังสามารถใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อต่อกรกับนักล่าได้อีกด้วย แต่แค่นั้นยังไม่พอ นอกจากดวงตาที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้แล้ว พวกมันยังมีหนามพิษอีกด้วย ถึงแม้ว่าพิษของพวกมันจะยังไม่ได้ถูกศึกษาอย่างดี แต่คาดกันว่ามันอาจจะรุนแรงถึงขนาดที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ได้เลยทีเดียว และเมื่อพูดถึงพิษแล้ว เราจะขาดเจ้าปลาตัวนี้ไปไม่ได้ นั่นก็คือปลาทรงลูกบาศก์ที่มีชื่อว่าปลาปลากระเป้ากล่องเหลืองลายจุดดำหรือปลา Yellow Boxfish พวกมันมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำตื้นและอุ่น อยู่ใกล้กับเหล่าปะการังและก็สาหร่ายทะเล มักจะกินตะไคร่น้ำหรือหนอนและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตัวเล็กๆเป็นอาหาร แต่การที่สิ่งมีชีวิตน่ารักตัวนี้จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ พวกมันจำเป็นต้องมีการป้องกันที่แข็งแกร่ง ร่างกายของพวกมันถูกสร้างขึ้นมาจากกระดูกรูปทรงหกเหลี่ยมที่เชื่อมต่อกัน เป็นเหมือนกับเกราะของรถถังขนาดเล็กเลยทีเดียว พวกมันนั้นตัวแข็งมากถึงขนาดที่นักล่าที่เข้ามาโจมตี อาจจะต้องฟันหักกันไปแทน เพราะอย่างนั้นพวกมันจึงไม่ค่อยถูกโจมตีมากเท่าไหร่นัก แต่อย่างไรก็ตาม ในการที่จะได้เกราะที่แข็งแกร่งมา มันก็ต้องแลกกับการสูญเสียความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ไป พวกมันจึงวิวัฒนาการความสามารถใหม่เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน นั่นก็คือการปล่อยพิษออกมาจากเซลล์ทั่วร่างกาย ซึ่งเป็นพิษที่โปร่งแสงและอันตรายถึงชีวิตกันเลย เพราะอย่างนั้นปลาปลากระเป้ากล่องเหลืองลายจุดดำจึงไม่เป็นที่นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงในตู้ปลามากนัก เพราะถ้าหากว่ามันเกิดตกใจขึ้นมา มันก็อาจจะเผลอฆ่าเพื่อนๆที่อยู่ในตู้ปลาไปจนหมดก็เป็นได้ แมงกะพรุนแฟนทอมยักษ์ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับผู้คุมวิญญาณยังไงอย่างนั้น ไม่ว่าใครที่เห็นมันก็ต้องตกใจกับรูปร่างหน้าตาของมันแน่นอน ด้วยลักษณะที่ดูเหมือนกับผ้าสีดำกำลังล่องลอยไปอย่างช้าๆในท้องทะเล ไม่ว่าดูยังไงก็น่าขนลุกจริงๆ แมงกะพรุนแฟนทอมยักษ์ตัวนี้เป็นสัตว์น้ำลึกหายากที่ถูกพบครั้งแรกเมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อน และตั้งแต่ตอนนั้นก็มีการพบมันไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองซึ่งพวกมันถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ขนาดใหญ่ที่สุดในท้องทะเลอีกด้วย มันมีลำตัวรูปร่างเหมือนกับโดม เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หนึ่ง เมตร มีหนวดที่ยาวคล้ายกับแขนราวๆสี่เส้น โดยความยาวนั้นมีมากถึง สิบ เมตรเลย และส่วนใหญ่มักจะถูกพบในระดับความลึกที่เรียกว่า Midnight Zone หรือที่ที่มีความลึกราวๆ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน เมตร ซึ่งเป็นที่ที่แสงส่องแทบไม่ถึงและเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ศูนย์วิจัย เอ็ม บี เอ อาร์ ไอ ได้สำรวจและพบเข้ากับแมงกะพรุนน้ำลึกขนาดยักษ์ตัวนี้อยู่ที่ความลึก เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร และด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ราวกับฉลามวาฬของมัน เมื่อว่ายผ่านหน้ากล้องก็ราวกับว่าเป็นผีหรือวิญญาณขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมาใต้ท้องทะเลเลยทีเดียว Frogfish หรือปลากบ เป็นหนึ่งในปลาที่มีรูปร่างประหลาดที่สุดที่สำคัญกว่านั้น มันเป็นปลาที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้อีกด้วย นอกจากจะวิวัฒนาการมามีรูปร่างที่แปลกประหลาดแล้ว สงสัยว่าจะลืมวิวัฒนาการความสามารถในการว่ายน้ำมาด้วย พวกมันต้องอาศัยการเดินหรือการคลานบนก้นทะเล แต่เห็นอย่างนี้พวกมันก็เป็นนักล่าที่เก่งกาจมาก ถ้าหากพวกมันต้องการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว พวกมันก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าการขับเคลื่อนไอพ่น ซึ่งเป็นการดูดน้ำเข้ามา แล้วก็พ่นออกไปที่ด้านหลัง ปลากบเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปฏิกิริยารวดเร็วมาก ถ้าหากมีเหยื่ออยู่ใกล้ๆ พวกมันจะใช้เวลาเพียงแค่ หก มิลลิวินาทีเท่านั้น ในการพุ่งเข้าไปจัดการเหยื่อ ซึ่งถ้าเทียบกับมนุษย์แล้ว พวกเราจะมีปฏิกิริยาในการตอบสนองอยู่ที่ สองร้อย มิลลิวินาที ปลากบจะใช้กระโดงของพวกมันในการล่อเหยื่อเข้ามาใกล้ ซึ่งถึงแม้ในบางครั้งกระโดงของพวกมันจะหัก แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าพวกมันนั้นสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ ปลาที่คุณจะไม่เชื่อว่ามีอยู่จริงๆ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ